ค่ะและตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่โรงเรียนนารีนุกูลจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งตอนนี้เป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหญิงอายุ 18 ปีนะคะ ระหว่างทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยในครึ่งแรกนะคะ โรงเรียนจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้ทำแต้มไปก่อน1-0 ยิงโดยน้องอนุจิตตาศรีมาศเบอร์ 7 และนาทีต่อมา ทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ทำแต้มโดยน้องอนงนาถบุญทันทำให้ตีเสมอได้ ตามมาติดๆค่ะ ยิงอีก1ประตู โดยน้องโสจิรัตน์ประดิษฐ์2นะคะ และในนาที 28 น้องอนงนาถเบอร์ 8 ก็ได้ทำประตูที่ 2 ของตัวเอง จบครึ่งแรกทำให้โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนำโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษไป 3-1 ค่ะ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะคะ ฟุตบอลทีมหญิงรอบคัดเลือกรุ่นอายุ 14 ปี โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษถล่มโรงเรียนกีฬากรุงเทพไป 7-0 ฟุตบอลทีมหญิงรอบคัดเลือกรุ่นอายุ 16 ปี โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ชนะโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษไป 3-1 ส่วนรุ่น 18 ปีหญิงรอบคัดเลือก โรงเรียนกีฬากรุงเทพพ่ายโรงเรียนกีฬาลำปางไป 1-4 ค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาวิ่ง 4x100 เมตรชายและหญิงนะคะ
นอกจาก เล่นกีฬาแล้วนะครับ นอกจากเราจะเล่นกีฬาแล้วนะครับเรายังมีเรียน
รอบชิงชนะเลิศจำนวน
นะครับเช่นเดียวกันนะครับ
6 รายการและก็จะมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาที่ชิงชนะเลิศทันทีค่ะ
ใน การฝึกสาระใน หลักสูตรนะครับ การศึกษาพื้นฐาน
ส่วนการแข่งขันกีฬาวิ่งผลัด 4x100 เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศรุ่นอายุ 14 ปี เหรียญทอง โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เหรียญเงิน โรงเรียนกีฬาประเทศสิงคโปร์ เหรียญทองแดง โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร กีฬาวิ่งผลัด 4x100 เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศรุ่นอายุ 16 ปี เหรียญทอง โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา เหรียญเงิน โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครศรีธรรมราช เหรียญทองแดง โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร กรีฑาวิ่งผลัด 4x100 เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศรุ่นอายุ 18 ปี เหรียญทอง โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา เหรียญเงิน โรงเรียนกีฬาอ่างทอง เหรียญทองแดง โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ส่วนการแข่งขันกีฬาวิ่งผลัด 4x100 เมตรหญิง รอบชิงชนะเลิศ รุ่นอายุ 14 ปี เหรียญทอง โรงเรียนกีฬาประเทศสิงคโปร์ เหรียญเงิน โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร เหรียญทองแดง โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี วิ่งผลัด 4x100 เมตรหญิง รอบชิงชนะเลิศรุ่นอายุ 16 ปี เหรียญทอง โรงเรียนกีฬาประเทศสิงคโปร์ เหรียญเงิน โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา เหรียญทองแดง โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร วิ่งผลัด 4x100 เมตรหญิง รอบชิงชนะเลิศรุ่นอายุ 18 ปี เหรียญทอง โรงเรียนกีฬาประเทศสิงคโปร์ เหรียญเงิน โรงเรียนกีฬาขอนแก่น เหรียญทองแดง โรงเรียนกีฬาชลบุรี ส่วนการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะคะ 17 มิถุนายน 2555 มีการชิงชัยเหรียญหลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬากระโดดไกลหญิงรอบชิงชนะเลิศ รุ่นอายุ 14 ปี กีฬากระโดดสูงชายรอบชิงชนะเลิศ รุ่นอายุ 16 ปี กีฬาทุ่มลูกน้ำหนักหญิง รอบชิงชนะเลิศ รุ่นอายุ 18 ปี กีฬาวิ่ง 200 เมตร หญิงชายรอบคัดเลือก รุ่นอายุ 14 16 18 ปี กีฬาวิ่งข้ามรั้ว 100 เมตร หญิง รอบสัตตกีฬา 1 รุ่นอายุ 16 ถึง 18 ปี ส่วนการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เราจะรายงานให้ท่านทราบในวันพรุ่งนี้ค่ะ